เดรับมีด เสร็จแล้วค่ะ มากค่ะทุกคน ไปถ่ายเดย์ก่อนค่ะอ๋อดูเดย์ขอขอขอถ่ายสักช็อตได้ไหมคะ ลองก็เด
มาครับมาช่วยกันปอกหอมใหญ่ ไว้ทำอาหาร ปอกเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ลูกค้าเยอะเนาะ
ก็แข่งเยอะ
ปอกหอมใหญ่นี่เราบอกไม่ได้เราลองลองทุกทีเลยเดย์ปอกได้ ลองไม่ได้
มา
แสบตาไหม ไม่ร้อนนะนะ วันนี้มีแดดค่ะทุกคนลูกค้าเข้ากินอาหารเช้าคนหนึ่ง โอ้งานก็จะเสร็จ เดย์ก็ร้อนวันนี้มีแดด ฝรั่ง ตอนเย็นเนี่ยลูกค้าเยอะมากค่ะทุกคนมันมาเที่ยวตลาดนัด กินข้าวค่ะทุกคนถึง ทำงานไม่ทันเสร็จ หิวข้าวกินข้าวก่อนเสร็จเลยนะแต่ว่าเสร็จแล้ว หิวข้าวจนมือสั่นเลย
ง่วงซื้อลำไยแล้วเราง่วงแล้ว
อืม น้ำซุปปลาทอดอ๋อ นี่ค่ะทุกคน น้ำซุปปลาทอด หิวกินอะไรก็อร่อยหมดค่ะทุกคน ลูกค้าเข้ากินไม่ทันเสร็จทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ดู
ลองคืนเดี๋ยวกลับมา ถ้าฝนไม่ตก
รอประปอกกระเทียมค่ะทุกคน
ถ้าฝนไม่ตกกลางคืนก็เย็น
เออ
ก็หนาวอากาศหนาว
ปอกกระเทียมกินข้าวเสร็จแล้วทำ ข้าวฝรั่งเสร็จก็ปอกกระเทียมต่อ พยายามจะลงคลิป คลิปสั้นสิคลิปยาวก็จะลงให้จะลงลงคลิป หน้านี้หน้า หน้านี้หน้าไฮ หน้าท่องเที่ยว ฝรั่งเยอะเลยไม่มีเวลา ฝรั่งเยอะมากค่ะทุกคน จะเยอะช่วงช่วงเย็นตอนเย็นเย็นแล้วก็บางวันก็ช่วงกลางวันช่วงเช้าเปิดร้านเสร็จก็เต็ม
บางวันไม่แน่นอน
อืมบางวันก็ไม่แน่นอนค่ะทุกคน บางทีเปิดร้านก็โอ้โหไม่ทันได้เปิดร้านก็เข้าเต็มหมด หน้านี้ต้องต้องทำใจค่ะทุกคน ทำใจเหนื่อย พอหน้าฝนเราก็สบายแล้วอะ ขาน้อย ฝรั่งหมดเลย อ้าวบอก
การ
อันนี้วันอังคาร
จบไอ้คู่ไม่ได้ไปวันนี้วันสุดท้าย
ไม่ไปก็ไม่เป็นไร ไออ่างเป็นไดหน้าเครียดๆงานเยอะเหรอ
เออ
ไม่ค่อยได้นั่งเนาะ
แล้ว
เออ
ป้ายัง
ยาย ฮะ
ป้ายัง
กินแล้ว ไปห้องน้ำก่อน
หายแล้วเหรอ
ฮะ
หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
หายดีแล้วนะ
อุ้ยยายเก่งนะโอ้ยวัดนี้
อืม
สุดๆเลยพี่ยายเดินโอ้ย
ครับ
ไหนมาดูดิมีเลขสวยๆไหมอะ
พี่โอ้ยเต็มอันนั้นนะคุณหมอ อ่าคุณป้าปวดตรงนี้เออแกก็กดนะกดกดกดแกบอกว่าเส้นจมน้องแกบอกเส้นจมเออแล้วแกก็เอายามาฉีดฉีดตรงปวดอะเออนี่หายแล้ว
เหรอ ซื้อรางวัลที่หนึ่งค่ะซื้อรางวัลที่หนึ่งค่ะทุกคน
ครับ
โอ้ยไม่งอนเนาะโอ้ยเดินข้าวก็เจ็บข้าวก็เจ็บ
เลขอะไรดี
ต้องฉีด
สามเจ็ด
ต้อง
เออ
มีไหม
ฉีดไม่หายไหม
มีไหมสามเจ็ดสามเจ็ดมีไหมมีไหม
ฮะ สามเจ็ดมีนะอ่าสามเจ็ดสามเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไหมจ้าสาม
ต้องฉีดอย่างเดียว
ยายดูเออฉีดอย่างเดียว
เจ็ดค่ะ
ครับ
นี่ตอนนั้นยายไข้นะ
อืม
อ่ะห้าเข็มวันละเข็ม
โอ้
แล้วก็อยู่อยู่มามามาปวดหัวเข่า
เออ
ก็อีกเข็มหนึ่งสบายใจเออ
เออถ้าฉีดอยู่ได้นานปะ
เออใช่โอ้แกพูดจาดีเนาะโอ้ยดีก็ก็ป้าเป็น
ครับ เยี่ยมหมอ
คนไข้ของแกแล้ววะเออเดี๋ยวนะสามเจ็ดสามเจ็ด สามหนึ่งสามสองสามสาม
ดีกว่าไปโรงพยาบาล
ใช่โหยไปโรงพยาบาลไม่เอาแล้วช้า
ไปโรงพยาบาลแล้วไปนั่งรอทั้งวัน
เย่ ไปจะมืดจะดึกก็ฟ้าจะได้กลับอยู่
อุ้ยกว่าจะได้ ใช่ กว่าจะได้กลับโอ้สองทุ่มสามทุ่มบางทีหนึ่งทุ่ม
น้องมีตา มีตาเจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
เออสามเจ็ดไม่มีนะมีเจ็ดสามสองหนึ่งใบ แล้วก็แปดเจ็ดสี่เนี่ยเจ็ดสามสอง
เอาสามเจ็ดหมดเลยเหรอ
เออไม่มีเลยนะหน้าทีเนี่ย มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่อ่าเนี่ยสามเจ็ด นี่ เออเนี่ย
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
เออเจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสองมีไหมอ่ะ
เจ็ดสองเดี๋ยวยายดูให้เจ็ดสองเจ็ดสองแป๊บหนึ่งอันนี้สองเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง
ไม่มี
มีเจ็ดห้าเออ
เจ็ดสองเจ็ดสองไม่มี
เนี่ย แล้วก็เจ็ดสองสองเนี่ย เจ็ดสองสองใช่
เจ็ด
แปดเจ็ด อืม เนี่ยเออเจ็ดเนี่ยแปดเจ็ดสี่ เออเนี่ยเออแปดเจ็ดสี่
อืม เนี่ยเนี่ยมาอีกไหมป้า
แล้ว อ่ามามามา
มันจะมีมาเดี๋ยวจะมีถ้ามามาให้สองใบนะ
อ่าเอาอะไรนะเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
โอเคเดี๋ยวยายไปห้องน้ำก่อนเออได้ได้เจ็ดสามเจ็ดสามเคเค
อืมแบบนี้ดีกว่า เออ สาม
เออหัวกระเทียมปอกเลยนะเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน
ได้ก็มาให้เลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ใช่ ปอกกระเทียม
ป้า ป้าไปตั้งแต่สมัย สมัยมาอยู่เลย
ซื้อยากินเอง
เออก็ซื้อยากิน
อ๋อซื้อยากิน
เออ
นี่หมอนี่ก็ดีนะป้า
เอง
ฮะฮะ
ที่กลางวัดเนี่ย
เนอะไม่เออ
หมอ ที่หมอใหญ่
วัดแกดีแม่แม่เก็บ
เออเออเนี่ยเขาว่าเออในยางเนี่ย
ครับครับ
ว่าพวกกระดูกกระแต่เต้นจม
ไปนวด
สั่ง
เส้นจม
เจ็ดสาม
เนี่ยนี่สบายเลยไหม
ครับเออ
เจ็ดสามสอง
เออ
เออ
ใบค่ะทุกคน
ห้าร้อยสี่สิบ
แต่ว่ามันถ้าเราไป ยกของหนักๆเขา
เออ
พี่อ้อยปอกกระเทียมก่อน
บอกนี่เส้นได้
เอ
นะคะทุก
กระดูกมาก่อน
อใช่เส้นมันโจก
คน พี่อ้อยขอปอกกระเทียมก่อน
เดียวไม่หาย
เออแต่ลูกป้ากันกินยา
นะคะทุกคน ถ้ามีอะไรคืบหน้าพี่อ้อยก็จะถ่ายให้ดูค่ะทุกคน
ก็บรรเทา เดี๋ยว สักพักก็ปวด
เออมันต้อง
ปอกกระเทียม
โอ้
ควรนะ
ทำงานก่อนค่ะ
นั่นก็ตีโอ้ยา